ผมก็ยังเชื่อว่ามันจะมี new high new high ก็คือเกิน 4,380 เหรียญ high เก่า อันนี้ผมมั่นใจ ผมว่าไม่เกินไตรมาสหนึ่งก็เห็นแล้วมั้ง พี่ฟันธงอันนี้แถมให้เลย ว่า FED จะคงดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นทองเชื่อผมเถอะซื้อไปถือไป ใครยังมีก็ถือไป ใครยังไม่มีก็ยังไม่เป็นไรครับ 4,100 ไม่แพงครับ ถ้าคุณ 4,100 แต่ผมบอกคุณขายได้ 4,500 ถึง 5,000 คุณจะไปบอกว่าแพงได้ไง 3 ปีที่แล้วอ่ะ มีใครบอกน้องไหมว่าทองจะไป 5,000 พี่ว่าไม่มีอ่ะ ตอนนั้น 3,000 คนก็บอกว่าบ้าแล้ว แล้วก็บอกว่ามันจะลงด้วย
ค่ะ
แล้วมันถูกไหมล่ะ ก็น้องก็ไปดูสิ เพราะว่ามันมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาครับ Utility ของทองเนี่ย นอกจากป้องกันความเสี่ยงเดิม ที่เป็นพวกเงินเฟ้อสงครามอะไรพวกนี้แล้ว มันกลายเป็นป้องกัน sanction risk นี่คือหน้าที่ใหม่ Utility for more ก็หน้าที่มันเพิ่มไง แต่ว่า supply for less แล้วทองมันจะไม่ขึ้นได้ยังไงน้อง Utility ใช่ไหมว่า utility หรือผลประโยชน์ที่มันมีเนี่ย
ค่ะ
มันมีข้อจำกัดใช่ไหมถ้าคุณซื้อไปใช้อะถึงจุดหนึ่งน้องอาจจะบอกเอ้ยไม่เอาละฉันไปซื้ออย่างอื่นแทนดีกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ้าวแล้ว
คือขึ้นมาจนกว่าจะเจอ
พี่ถามน้อง
ข้อจำกัด
ถ้า ใช่แต่คราวนี้ทองมันมีอย่างนั้นไหม ไม่รู้แต่ยังไม่เจอเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะ utility มันอะ หน้าที่มันที่มีหมูเล่าอะ มันคืออะไร มันคือป้องกันความเสี่ยง น้องจะเรียกว่า sanction risk ก็ได้ อ้าวถูกไหม น้องไม่กลัวทุกวันนี้ที่คนขายดอลลาร์คนที่ขายดอลลาร์นะ เพราะกลัว
ค่ะ
sanction risk ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น utility ของทองเนี่ย นอกจากป้องกันความเสี่ยงเดิม ที่เป็นพวกเงินเฟ้อสงครามอะไรพวกนี้แล้ว มันกลายเป็นป้องกัน sanction risk นี่คือหน้าที่ใหม่ แล้วก็หน้าที่ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ มันจะเป็น collateral ในการสร้าง ระบบการเงินใหม่ ของฝั่ง ต่อสู้กับสหรัฐอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งใครก็จะมีใครบ้างก็แล้วแต่ท่านจะคิด ถูกไหม แล้ว utility แบบเนี้ย มันภาษามันเรียกว่ามันมี substitution ไหม เหมือนน้ำมันน่ะมันมีพอมันขึ้นไปถึงจุดหนึ่งอะน้องอาจจะโอ้โหแพงไม่ไหวเราไปใช้ถ่านหินดีกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
สมมติใช่ไหมครับ แต่ทองมันมีแบบนั้นไหม
อืมหมายถึงว่าคือมีของที่มาทดแทนได้ไหมซึ่งหายาก
ไม่ยังไม่มีแล้วกันใช้คำว่ายังไม่มี
ค่ะ อืม
อนาคตไม่รู้แต่วันนี้ยัง
เงินก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะพี่หมูเงินก็ไม่ได้ Silver
ไม่ได้ เพราะมันหน้าที่มันไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับเงินเนี่ย มันไม่ได้มีหน้าที่ในการ store value เป็นหลัก เหมือนทอง
ค่ะ
ถูกไหมครับ มันมีฟังก์ชันบางอย่างคล้ายๆทองแต่มันน้อยกว่าเยอะ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นพอมัน utility มันเป็นแบบนี้ แล้วน้องคิดดูสิ แล้วคนซื้อมันก็มีตังค์ยังจะซื้อไปอีกอย่างเงี้ย ใช่ไหม hungry for more ใช่ไหม utility for more
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะหน้าที่มันเพิ่มไง แต่ว่า supply for less ถูกไหม แล้วทองมันจะไม่ขึ้นได้ยังไงน้อง ไม่รู้อะถ้าคนไปดูว่า อะไรนะ แนวรับแนวต้านในอดีตมันเคยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พี่ถามหน่อยนะ3 ปีที่ผ่านมา มันทำลาย เทคนิค กราฟหรือเปล่า พี่ถามงี้ดีกว่า พี่ว่าทำลาย ไปหลายรอบแต่พอกราฟเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมพอทะลุเส้นนี้มันก็จะบอกโอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วแนวรับแนวต้านเราเปลี่ยนใหม่ อันนี้ถูกไหม แต่ว่า พี่ไม่ใช่ไม่เชื่อเทคนิคนะ พี่เชื่อเทคนิคเทคนิคมันจะถูกต้องเมื่อคุณต้องเข้าใจพื้นฐานก่อน เพราะถ้าพื้นฐานมันเปลี่ยนปุ๊บเหมือนเดลต้าพื้นฐานเปลี่ยน PE มันก็เลยบ้าๆบอๆไงน้อง มันก็เหมือนกับภาษาง่ายๆก็คือมันคุณยกแบรนด์ขึ้นมา อันนี้ถูกไหมเพราะถ้าพื้นฐานมันดีขึ้นคุณก็ยกแบรนด์ขึ้นมา
ค่ะ
ทองก็แบบนั้นนะครับตอนนี้ แต่ว่าเทคนิคมันจะบอกคุณได้เมื่ออะไรครับเมื่อมันยกแบรนด์ขึ้นมาแล้ว ใช่ไหมถ้าไม่อย่างนั้นเทคนิคต้องบอกพี่ได้2เทลต้าไป250ตั้งแต่นู่นสมัยโบราณมันไม่ได้อ่ะ ไม่เห็นมันมีใครบอกเลย พูดมาหรือพูดใหม่ก็ได้3 ปีที่แล้วอ่ะ มีใครบอกน้องไหมว่าทองจะไป 5,000 พี่ว่าไม่มีอ่ะ ตอนนั้น 3,000 คนก็บอกว่าบ้าแล้ว แล้วก็บอกว่ามันจะลงด้วย
ค่ะ
แล้วมันถูกไหมล่ะ ก็น้องก็ไปดูสิเพราะว่ามันมี ปัจจัยใหม่ๆเข้ามาครับ อันนี้ผมน่าจะ พูดทองครบหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ ทุกมิติเลยนะคะ ครบแล้ว เหลือแค่คำแนะนำนะคะ พี่หมูพูดไป เล็กน้อยนะคะ เรื่องของ การซื้อเฉลี่ยทองคำนะคะ คือจาก Dollar Cost ก็เป็น Gold Cost นะคะ
DCA
แต่ว่า DCA ในคำแนะนำของพี่หมูก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ ตอนนี้จังหวะที่ทองกำลังขึ้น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 นะคะ มันเป็น ขาขึ้นมีปัจจัยที่เป็นตัวบวกมากก็จริงนะคะ แต่ราคามันก็แรงอยู่นะคะ วิธีการจะซื้อสะสมลงทุนนะ พี่หมูแนะนำยังไง
จริงๆตอนที่มันลงอ่ะ คนแพนิคใช่ไหมเพราะมันลงเร็ว
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคนก็แบบไม่แน่ใจไม่มีใครกล้าฟันธงเลยนะ
จังหวะลงก็ไม่มีใครกล้าซื้อค่ะ
ตอนแรกๆนะ แต่พี่กล้านะ เพราะพี่พูดเสมอไง เดี๋ยวมันขึ้น3ลง1แล้วมันก็จะต้องประมาณ 3,900 ถึง 4,100 พี่ก็พูดอย่างเงี้ยตลอดพี่ไม่เคยเปลี่ยนนะพี่ไม่ได้เก่งเทคนิค กราฟอะไรไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
พี่แค่ใช้อาศัยข้อสังเกตแต่นำโดยพื้นฐาน fundamental นะครับแล้วค่อยมาดู fund and mental by กราฟ อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะช่วยเราไง เพราะ fundamental มันจะไปรู้ได้ไงน้องว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นยังไงเราไม่รู้หรอกครับ
อืม
เราแค่รู้ว่ามันจะไปต่อแต่เราไม่รู้ว่าณวันนี้สภาวะตอนนี้ตลาดเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่กับทอง อันนี้กราฟมันต้องช่วยเรา เพราะกราฟมันเป็นตัวจับไง อันเนี้ยทีนี้ถามว่าสภาวะวันนี้ที่แต่ทองมันขึ้นมา แล้วที่มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่จำไม่ได้ละ 4,000 เท่าไหร่ละ
ตอนนี้ประมาณ 4,140
เห็นไหม ตอนนั้นที่ 3,900 นะถ้าใครกล้าซื้อวันพี่บอกนะทุกวันนี้คุณก็ได้เท่าไหร่แล้ววะ200แล้ว ใช่ไหม มาสมมติคุณซื้อ 4,000 ก็ได้อะ คุณก็ได้100แล้ว แต่ถามผมนะมันจะไซด์เวย์อย่างเงี้ยไปพักหนึ่ง 4,000 4,100 4,200 อะไรมันจะวนๆอยู่อย่างเงี้ย สักพักหนึ่ง เพราะอะไรครับ ถ้าผมเป็นจีนนะหรือผมเป็นธนาคารกลางอื่นผมก็ต้องนั่งดูก่อนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะให้มันนิ่งๆก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาซื้อใหม่ ผมจะไปรีบไล่ซื้อทำไมอ่ะ คนซื้อมันก็อยากซื้อของถูก ถึงมันจะแพงขึ้นแต่ก็ยังอยากซื้อถูกอยู่ดีถูกไหม เพราะแล้วคนซื้อก็จะไม่ไล่ซื้อจนให้มันแบบขึ้นไปเรื่อยๆ ไอ้ที่มันขึ้นปุ๊บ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 เนี่ยพี่หมูว่ามันมาจากส่วน1ใน3อ่ะไอ้ส่วนที่บอกว่าซื้อมาป้องกันความเสี่ยงซื้อมาเก็งกำไรซื้ออะไรพวกเนี้ยเขาเป็นคนไล่เร็ว แต่ว่าคนที่ไล่แล้วไล่ช้าๆหน่อย
ค่ะพี่หมู
ก็คือคนที่ ซื้อแบบ buy and hold คุณต้องแยกให้ออกก่อนนะว่ามันมี factor 2ส่วนเนาะ ใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะ 4,100 เอาความเชื่อผมนะ คุณไปตั้งสัก 4,000 4,050 อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเห็นมันอาจจะย่อๆลงมาให้คุณซื้อ แล้วคุณก็ถือไปเถอะ นะครับ buy and hold ไป นะครับ
ค่ะ
แล้วผมก็ยังเชื่อว่ามันจะมี new high New High ก่อน New High ก็คือเกิน 4,380 กว่าเหรียญ High เก่า อันนี้ผมมั่นใจ ผมว่าไม่เกินไตรมาสหนึ่งก็เห็นแล้วมั้ง 4,100 New High อ่ะปีหน้านะ แต่ว่า 5,000 เนี่ยอาจจะไป
ค่ะพี่หมู
ครึ่งหลังของปีหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้ผมเดานะ เพราะว่าผมเชื่อว่า FED เนี่ยจะโฮดอกเบี้ยไว้เดือน12แล้วก็อาจจะไตรมาสหนึ่งด้วยแล้วค่อยมาลงอีกทีหนึ่งเนี่ยอาจจะนู่นเลยเดือนมีนาเมษาอะไรนู่นเลยอ่ะ ปีหน้านะ เพราะว่าจังหวะเนี้ยถ้าเขาลดเร็วเกินไปเนี่ย ยิ่งลดดอกเบี้ยยิ่งขึ้นนะตอนนี้ น้องกีตาร์รู้ใช่ไหมว่า เขายิ่งลดนะดอกเบี้ย
ค่ะ
yield curve มันยิ่งขึ้นน่ะ
อืมอืม
ถูกไหม
ค่ะพี่หมูค่ะ
เพราะคนก็จะยิ่งกลัวเงินเฟ้อไง ในอนาคต เพราะฉะนั้น เหมือนรอบที่แล้วอ่ะ FED ลดไปดอกเบี้ยไป 1% เสร็จหยุดเลย กลัว ทำไมได้1หรือ 1.25% นะตั้งแต่กันยาถึงธันวา ดังนั้น FED หยุดเลยเพราะอะไรครับเพราะ yield curve มันกระดกปลื้ดขึ้นมาเลย จำได้ไหมฮะ แล้วตอนนั้นเนี่ยตลาดบอนด์นี่โอ้โหปั่นป่วนรวนเลไปหมด ตอนนี้ เหมือนจะมาอีกแล้วนะอย่างนั้นนะหน้าตาจะคล้ายๆกันอีกแล้วนะเพราะล่าสุดเมื่อวานพี่ไปดูนะ เอาอีกแล้ว yield curve เนี่ยก่อนวันที่28ตุลาล่าสุดที่ FED จะลดดอกเบี้ยรอบใหม่เนี่ย ปรากฏลดปุ๊บปรากฏว่า
ค่ะ
yield curve มันยกขึ้นมาทั้งกระดานเลยเนาะ ยกขึ้นมาหมดเลยนะ ไม่ใช่ยกไม่ได้ลงนะขึ้นนะสมมุติว่าเส้น yield curve ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับสมมุติถ้าอย่างเงี้ย อันนี้1เดือน แล้วก็3เดือน6เดือนนะแล้วก็ไล่แล้วมันก็ลงใช่ไหมครับแล้วมันก็ขึ้น30ปี30ปีมันกลายเป็นตอนนี้ประมาณสัก 4-5% น่าจะไม่ผิดประมาณ 5% ปรากฏว่า พอ FED ลดดอกเบี้ยไอ้เส้นเนี้ย yield curve เนี่ย มันยกขึ้น ทั้งเส้นเลย ทั้งเส้นเลยนะ แล้วน้องคิดดูถ้า FED ยังลดดอกเบี้ยอีกแล้วมันยกขึ้นไปอีกอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวบอนด์จะ panic อีกนะ และอย่างหนึ่ง เดี๋ยวอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวสหรัฐเนี่ย ต้องออกพันธบัตรใหม่ ตอนนี้พอ shutdown จบเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ หนี้ครับ เพดานหนี้จะเปลี่ยน เพราะตอนนี้มันเต็มอีกแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนเป็น40ก็แป๊บเดียวก็ถึง พอถึง40แปลว่าอะไรครับ FED ก็ต้องออกพันธบัตรใหม่ไหมอะ เพราะนั้น ไอการคงดอกเบี้ยไว้หรือลดดอกเบี้ยเนี่ยมันควรจะดีกว่าในระยะนี้ถูกไหม เพราะถ้าคุณลด
ค่ะ
curve ก็ขึ้นก็ไม่ดีกับ FED ไม่ดีกับ ตลาดบอนด์ไม่ดีกับรัฐบาลสหรัฐที่จะออกยังคงต้องออกพันธบัตรใหม่ มารีไฟแนนซ์ของเก่าและ อะไรครับ และมา fund หนี้ใหม่ ถูกไหม เพราะฉะนั้น พี่ฟันธงอันนี้แถมให้เลย ว่า FED จะคงดอกเบี้ย ไม่ผมพี่ไม่ดูหรอก FOMC อ่ะ พี่คือ MOOC คิดเองเดาเองอาจจะผิดก็ไม่เป็นไรครับแต่พี่มี
ได้ค่ะ
logic ของพี่แบบนี้ครับ แม้นั้นทอง เชื่อผมเถอะซื้อไปถือไปนะครับใครยังมีก็ถือไป ใครยังไม่มีก็ยังไม่เป็นไรครับ 4,100 ไม่แพงครับถ้าคุณ 4,100 แต่ผมบอกคุณขายได้ 4,500 ถึง 5,000 คุณจะไปบอกว่าแพงได้ไง สหรัฐเนี่ย มีการ อัดเรียกว่าสร้าง demand ดอลลาร์สร้าง demand ดอลลาร์ก็คืออะไรครับ ไปดูดเงินชาวบ้านมาพูดอย่างนี้ถูกเปล่าไม่รู้ ถูกไหมครับ สมมติถ้าเกิด สหรัฐสร้าง demand ดอลลาร์ก็แปลว่าทุกคนต้องเอาเงินมาแลกดอลลาร์ เพื่อที่จะมาใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างนี้ก็แสดงว่าดอลลาร์เนี่ยไปดูดเงินโลกเข้ามาหาตัวเองอย่างนี้ถูกไหมครับแล้วน้องๆกีตาร์ว่าวันนี้มันใช่ไหม ใช่ คือดูดเงินกองทุนตัวเอง ดูดเงินกองทุนคนอื่น แล้วก็ดูดเงินนักลงทุนทั่วโลก รวมทั้งนักลงทุนไทยด้วย ให้ไปลงทุนในสหรัฐ ทั้งในแง่ของอะไรครับตลาดหุ้น ตลาดพันธบัตร แล้วก็ FDI ใช่ไหมฮะ ก็คือที่ย้ายโรงงานเข้าไปไง แล้วมีอะไรครับ ซื้อของ ก็คืออะไรครับซื้อของก็คือภาษีกับสงครามการค้า นะครับย้ายหาโรงงานก็คืออะไรครับที่บอกว่าคุณต้องมาตั้งโรงงานกับผมตรงนู้นตรงนี้อันนี้ใช่ไหมครับก็ต้องมีเอาเงินเข้ามานะหรือถ้าอย่างกรณีตลาดหุ้นขึ้นอ้าว อันนี้ดูดเงินเข้ามาไหมครับ ก็ดูดเงินเข้ามาเหมือนกัน แต่ตลาดหุ้นขึ้นเนี่ยดูดเงินเยอะที่สุดเลย เยอะที่สุดในบรรดาทุกๆชนิดที่ทำเลย เพราะตลาดหุ้นยิ่งขึ้นเยอะก็แปลว่าเงินก็ดูดเข้ามาเยอะใช่ไหมครับ อันนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าที่หลายคนบอกว่าตลาดหุ้นจะ bubble มันจะ bubble จากอะไรครับ valuation ไม่ใช่ สภาพคล่องไม่ใช่แล้วคุณว่ามัน
อืม
bubble จากอะไรวิกฤตอะไรครับ วิกฤตอะไรไม่มี มันคือวิกฤตอะไรครับตอนนี้โลกเรามันยังไม่ได้มีวิกฤตอะไรนะครับ ถูกไหม ถ้าใครบอกมีวิกฤตขนาดคือวิกฤตอะไรครับ ต้องช่วยบอกผมหน่อยวิกฤตอะไรผมอาจจะไม่รู้ก็ได้อาจจะโง่ก็ได้ผมไม่รู้แต่มันไม่มีครับ สหรัฐจะมีวิกฤตหรอจีนจะมีวิกฤตหรอ ไม่มี ไม่มีนะครับ แล้ววันนี้วิกฤตเงินเฟ้อมีไหมก็ไม่มีเพราะอะไรครับเพราะสหรัฐคุมพลังงานไว้แล้ว เพราะฉะนั้น ตะวันออกกลางจะรบก็รบไป แต่น้ำมันฉันจะลง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น โลกมันกลัวอยู่ไม่กี่อย่างเองอะ กลัวสภาพคล่องหาย
ค่ะ
กลัววิกฤตเศรษฐกิจธนาคารถูกไหม กลัวเงินเฟ้อ ใช่ไหม กลัวดอลลาร์ถล่มอย่างนี้แล้วกันเรื่องหน่อยอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็จะคล้ายๆคริสนะกลัวดอลลาร์ถล่ม นิดหนึ่งอันนี้ขอแซวหน่อย <laughs> แต่ ทั้งหมดนี้มันยังไม่มีทีท่าว่าจะเกิดขึ้นอย่างน้อยในระยะเวลาอันใกล้ ผมไม่กล้าพูดหรอกครับมันจะไม่เกิดขึ้นยังไงมันก็ต้องเกิดวันหนึ่งอะวันไหนไม่รู้นะครับแต่ไม่ใช่ระยะเวลานี้ นะครับ แล้วสงครามจะเกิดหรอสงครามอะไรครับ สงครามที่จะรบกันจริงๆหรอไม่เกิดหรอกครับ ยาก นะครับเป็นไปได้แต่ยากไม่ใช่ยากแต่เป็นไปได้
ค่ะ
เพราะว่าเอาง่ายๆเลยครับจีนเนี่ยเพิ่งออกเรือรบลำใหม่ใช่ไหมครับวิ่งนำด้านน้ำทำการละ ฟูเจียน เป็นเรือรบที่ สมรรถนะสูงมาก มันแปลว่าอะไรยิ่งจีนเนี่ยเขามีสมรรถนะทางอาวุธสูง สงครามก็ยิ่งเกิดยากปะ เพราะว่ามันจะเป็น lose-lose situation เพราะฉะนั้นสหรัฐก็ยิ่งไม่กล้ากดปุ่มกันเลย มันก็จะเหมือนในหนัง House of Dynamite อะเนาะ รู้ป่ะไม่รู้ ใน Netflix อะที่สหรัฐโดนใครยิงขีปนาวุธมาก็ไม่รู้อะแล้วทั้งเรื่องก็ไม่รู้สรุปจบแล้วยังงงอยู่เลย พี่หมูเราดูเสร็จก็งงเอ้าจบแล้วเหรอ คือสรุปแล้วมันก็แค่แสดงให้เราเห็นว่า ความกลัวความกังวล ในกรณีที่ คนกดส่งยิงจรวด นิวเคลียร์เนี่ย ถล่มกันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเองแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้บอกแล้วว่า เอ๊ะตกลงมันถล่มจริงหรือเปล่าหรือมันอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเขาก็จบไปอย่างนั้นนะผมนึกว่าเอ๊ะมันยังมีภาค2หรืออะไรหรือเปล่าไม่มีครับ